สวัสดีครับ วันนี้จะมาเสนอนะครับ มาเสนอเป็นท่อ OVER นะครับผมจะเป็นตรงเหล็กชุบทั้งใบนะครับผมหรือที่เขาเรียกว่าท่อ OVER ทั้งใบนะครับ ตัวนี้สามารถใส่ได้ทั้งโซนิกเก่าและโซนิกใหม่นะครับผมลักษณะที่ beemotorpart นำมาเสนอนะครับ ท่อ สาม รุ่นนี้จะมี สาม ลูกนะครับ แล้วแต่โซนิกเก่าโซนิกใหม่ที่อยากจะได้แต่ละลูกนะครับผมอย่างตัวแรกนะครับจะเป็นโซนิก แบบว่าเก่าใหม่ใส่ได้ครับ จะเป็นลูกเดิมธรรมดานะครับ ผมจะเป็นเหล็กทั้งใบนะครับ เหล็กทั้งใบฮะพวกไม่ต้องทำลูกไม่ต้องแต่งสามารถใส่ได้ทุกรุ่นนะครับผมส่วนตัวกลางจะเป็นลูก ซี บี ครับที่พวกโซนิกแต่งรถนะครับทำพวกลูกเสื้อพวกลูกโซ พวกลูกอะไรพวกลูกโซลูก ซี บี นะครับต้องใส่ตัวนี้นะครับเพื่อให้รถวิ่งดีขึ้นครับแล้วก็ลูกใหญ่สุดจะเป็นลูกบอสนะครับผมคอสำหรับคอจะใหญ่ครับสังเกตที่คอครับจะใหญ่ครับจะเป็นเหล็กทั้งใบครับใส่โซนิกเก่าใหม่ครับจะเป็นลูกใหญ่สุดคือลูกบอสครับที่พวกทำลูกใหญ่ๆนะครับผมหรือลูกบอสนะครับผมตัว ตัวนี้มี สาม รุ่นครับลักษณะป้ายจะเป็น OVER ครับและลักษณะปลายจะดูนะครับที่แบบไม่เหมือนกันแต่ละลูกครับลูกเดิมจะเป็นปลายเล็กกว่าครับแล้วก็ลูก ซี บี ขนาดกลางจะเป็นปลายขนาดกลางนะฮะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งลูกใหญ่คือจะเป็นลูกบอสครับ เพื่อให้รถแต่งๆแต่ละลูกให้ดีขึ้นครับผมจะเป็นปลายกลึงนะครับติดป้าย OVER นะครับผม ลักษณะท่อตัวนี้จะเป็นเหล็กทั้งใบครับเกี่ยวสามสปริงครับสามารถถอดได้สามตัวครับถอดปลายท่อ แล้วก็ช่วงคอท่อครับจะเป็นเหล็กชุบทั้งใบครับ พอใส่แล้วครับทำให้รถแต่ละรุ่นแต่ละลูกวิ่งดีขึ้นครับสำหรับโซนิกเก่าหรือโซนิกใหม่ครับ ลักษณะอุปกรณ์แถมจะมีเหล็ก แค่รัดท่อนะครับรัดปลายท่อตัวนี้เพื่อให้เข้ากับตัวรถครับทำให้รถเท่และดูสวยงามครับและรถวิ่งดีขึ้นครับผมแต่เฉพาะโซนิกเก่าโซนิกใหม่ครับจาก beemotorpart นะครับ